สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA Rebel ห้าร้อย ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Bobber Supreme Edition ครับ เป็นตัวพิเศษครับ รถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรถปีนี้เลย เลขไมล์ครับ สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียว สภาพสวยเหมือนใหม่ จะสวยแค่ไหน แต่งอะไรบ้าง เลขไมล์แท้ไหมอ่ะ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ ตัวตัวไมล์นะครับ สวยใสเหมือนใหม่ คันนี้มาพร้อมกับนี่ครับ แฮนด์แต่งจาก H ทู ซี นะครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ นี่ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมครับ ไม่มีรอยครับ สังเกตที่ตัวหัวโช้คนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ นี่ครับ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์ครับรวมถึงมือเบรกครับ นี่ครับ เป็นของแต่งสามารถปรับระดับได้นะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งจาก H ทู ซี นะครับ ตัว ตัวกระปุกเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนะครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับ สวยเหมือนใหม่ ตัวชุดสีถังครับเป็นสีถังเดิมนะครับ ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีลักยิ้ม ไม่มีขนแมวเลยครับ สวยใสเหมือนใหม่ เบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับ เป็นลาย diamond cut สีน้ำตาลแบบนี้ถึงเบาะซ้อนด้านหลังด้วย ไม่มีขาดไม่มีรูนะครับผม มาด้านหน้าด้านหน้าครับ มาพร้อมกับนี่ครับโม่งด้านหน้านะครับ นี่ครับเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้ว เพราะนี่คือปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวอ่าตัวครอบโช้คแต่งอ่าเป็นตัวครอบโช้คแต่งด้านด้านข้าง ส่วนไฟเลี้ยวคู่หน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ นี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้แน่นอนครับ สภาพเต็มๆแบบนี้ สีล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมครับนี่ครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะครับ เป็นสีทองน้ำตาลไม่ไหม้ครับ สวยงามครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยหินมาล้มสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก H ทู ซี นะครับ crash bar ด้านข้างแต่งจาก H ทู ซี เช่นเดียวกันนะครับคอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแคร้งเครื่องฝั่งขวาเดิมครับไม่มีล้มล้มแปะแตกร้าวนะครับกันแข้งด้านข้างแต่งจาก H ทู ซี นะครับพักเท้าแต่ง H ทู ซี ขาเบรกหลังเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอจะมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานอ่านี่ครับจนถึงยางหลังครับยังคงเป็นยางเดิมนะครับนี่ครับเต็มๆครับสภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบังโคลนหลังเดิมครับนี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมนี่ครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับอ่ะมาฝั่งซ้าย โซ่เตอร์นะครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับเห็นไหมครับขาวๆใสๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งไม่มีรอยล้มแปะนะครับไม่มีรอยเฉือนกระแทกด้านข้างพักเท้าฝั่งซ้ายครับจาก H ทู ซี คันเกียร์ครับไม่คดไม่งอฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะฝาวาล์วเดิมสวยสีเดิมครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวกุญแจครบสองดอกนี่ crash bar ด้านข้างไหมครับฝั่งซ้ายสวยครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับเห็นไหมครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยเอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่นี่ เพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนครับที่สำคัญเงินสดรถได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับถ้าคุณกำลังมองหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีพร้อมกับการันตีเลขไมล์แท้แบบนี้ครับคุณมาที่นี่เลยครับ Thunderbike นนทบุรีรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ